โฆษกนปชนะคะก็ได้เผยค่ะว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับโครงการโรงเรียนผู้ปฏิบัติการนปชค่ะพร้อมระบุนะคะว่าในเดือนตุลาคมจะสามารถเปิดอบรมคนเสื้อแดงได้ทั่วประเทศ นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อโฆษกกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแดงทั้งแผ่นดินหรือนปช.พร้อมด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์นายชินวัฒน์หาบุญพาสนายแพทย์เหวงโตจิราการและนายอริสมันพงษ์เรืองรองร่วมกันแถลงผลการประชุมแกนนำนปช.ว่าหลังจากการเปิดอบรมโรงเรียนผู้ปฏิบัติการนปช.แดงทั้งแผ่นดินรุ่นที่ 1 ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากคนเสื้อแดงและในวันที่ 3 และ 4 ตุลาคมจะจัดอบรมรุ่นที่ 2 ที่จังหวัดขอนแก่นโดยจะรวบรวมแกนนำกลุ่มย่อยของภาคอีสานเข้ามาอบรมและหลังจากนั้นก็จะเปิดอบรมที่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือและภาคใต้ซึ่งคาดว่าภายในเดือนตุลาคมจะสามารถเดินสายอบรมคนเสื้อแดงได้ครบทั้งประเทศ
โรงเรียนผู้ปฏิบัติงานนปช.แดงทั้งแผ่นดินอีก4รุ่น ใน4สัปดาห์ของเดือน ตุลาคม นะครับก็จะเริ่มที่สัปดาห์แรกวันที่3วันที่4ที่ จังหวัดขอนแก่น นะครับก็เป็น สมาชิก แกนนำแล้วก็กรรมการของกลุ่มคนเสื้อแดงในพื้นที่ภาคอีสาน ก็จะมาร่วมหลักสูตรนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นสัปดาห์ที่2 3และ4ของเดือนตุลาคม ก็จะเป็นภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคเหนือนะครับ เสร็จสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมีผลผลิตของโรงเรียนนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ออกมานะครับทั่วทุกภูมิภาค ประธานโทษนะฮะรวมกระทั่งภาคใต้ด้วยนะครับอยู่ในนี้นะครับอยู่ในเดือน ตุลาคมนี้ ซึ่ง
ด้านนายชินวัฒน์หาบุญพาดแกนนำนปช.ระบุว่าวันพฤหัสบดีที่ 24 กันยายน เวลา 10 นาฬิกาคนเสื้อแดงจะเดินทางไปยื่นหนังสือบริเวณหน้าองค์การสหประชาชาติเพื่อแสดงความไม่พอใจที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีปาฐกถาด้วยเนื้อหาที่เป็นเท็จเกี่ยวกับสถานการณ์ของประเทศไทยระหว่างร่วมประชุมกับผู้นำต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา